มาออกแล้ว ขณะนี้ ขวัญมณีเป็นตัวนำ ขณะนี้คุณต๋ำเป็นตัวนำขวัญมณีตัวที่2สายเทวีที่3น้องอันดาที่4สุภัทราที่5ที่โค้งปลาย9คุณต๋ำเป็นตัวนำขวัญมณีตัวที่2สุภัทราตัวที่3อาลาดินที่4ที่ป้าย8คุณต๋ำเป็นตัวนำขวัญมณีตัวที่2อาลาดินที่3สุภัทราที่4ที่โค้งปลาย7คุณต๋ำเป็นตัวนำอาลาดินตัวที่2ขวัญมณีตัวที่3สุภัทราที่4ขวัญใจน้องสวงที่5ที่โค้งป้ายออกทางตรงคุณต๋ำเป็นตัวนำคู่กับอาลาดิน สุภัทราตัวที่3ขวัญใจน้องสวงตัวที่4ขวัญมณีที่5ขณะนี้อาลาดินแรงทางนอกผ่านขึ้นมาเป็นตัวนำคุณต๋ำตัวที่2บารมีนำชัยที่3ขวัญใจน้องสวงที่4สุภัทราที่5